และนี่คือ 4 คำทำนายของ Elon Musk ที่จะเกิดขึ้นในปี 2021 ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลครับผม ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่า เย้ สวัสดีครับผมต้าครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าตอนนี้เนี่ยอีลอน มัสก์เนี่ยได้กลายเป็นคนที่รวยที่สุดอันดับหนึ่งของโลกแซงหน้าเจฟ เบซอสไปแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เลยผมขอมาบอกเล่าวิสัยทัศน์หรือสิ่งที่เขาคิดว่าจะเกิดขึ้นในปี 2021 เนี่ย ซึ่งผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยอยากมาแชร์ให้ฟังครับ ซึ่งเริ่มจากข้อที่ 1 ในปี 2021 จะเป็นปีแห่งรถยนต์ self driving ครับผม หรือก็คือรถยนต์ที่ขับเคลื่อนอัตโนมัตินั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่มันจะต่างจากรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ย อย่างที่ของ Tesla ก็มีอยู่ใช่ไหมสำหรับปี 2021 จะเป็น FSD ครับผม หรือก็คือ Full Self Driving Car เป็นรถยนต์ที่สามารถวิ่งขับได้ด้วยตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องมีคนขับไปนั่งอยู่หลังพวงมาลัยเหมือนตอนนี้เลยครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยระดับของการ self driving car เนี่ยมันจะแบ่งเป็น 5 เลเวลครับผม ซึ่งตอนนี้เข้าใกล้สู่เลเวล 5 มากๆแล้ว ซึ่งเลเวล 5 ก็คืออย่างที่บอกไปคือเป็นรถยนต์ที่สามารถขับเคลื่อนได้ตัวเองเลย ไม่ต้องเอาคนมาอยู่บนรถมันก็วิ่งได้ของมัน แบบปลอดภัยสุดๆ ด้วย ปลอดภัยกว่าคนมานั่งขับอีกครับ ซึ่งการที่มี full self driving car เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เกิด robo taxi ขึ้นมาครับผม หรือก็คือแท็กซี่ที่ไม่จำเป็นต้องมีโชเฟอร์มานั่งขับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะมา disrupt วงการการขนส่งทั้งหมดเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็น Uber หรือ Grab หรือแท็กซี่ทั้งหลายเนี่ยจะเรียกได้ว่าตกยุคไปหมดเลยครับผม เพราะถ้าเกิดรถแท็กซี่เราไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าคนขับอีกต่อไปจ่ายแค่ค่ารถที่มันวิ่งเนี่ยราคาของค่าแท็กซี่จะถูกลงมากๆเลยครับ และอีกอย่างเนี่ยทางบริษัท Tesla เนี่ยเขาไม่ได้ขายแค่รถยนต์ Tesla ครับผม แต่สิ่งที่เขาจะสร้างก็คือระบบ Tesla Network ครับ ซึ่ง Tesla Network นี้ก็คือ Network ที่ทำให้ใครก็ตามเนี่ยที่เป็นเจ้าของรถยนต์ Tesla เนี่ยสามารถ add รถยนต์ Tesla ของเขาเข้าไปในระบบได้ ซึ่งตอนที่เจ้าของรถนอนอยู่ที่บ้านเนี่ยก็สามารถให้รถยนต์ Tesla ของเขาเนี่ยวิ่งออกไปรับส่งผู้โดยสารด้วยตัวของมันเองเลย ก็คือให้รถยนต์ของตัวเองเนี่ยออกไปเป็น robo taxi นั่นแหละ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้จากรถยนต์แทนที่ปกติเรามองว่ามันเป็น expense เป็นค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับผม มันจะกลายเป็น asset ขึ้นมาทันที ซึ่งทาง Elon Musk เนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าไอ้ตัวของ robo taxi เนี่ยจะทำให้ต้นทุนของการวิ่งต่อ 1 กิโลเมตรเนี่ยถูกกว่าการใช้แท็กซี่แบบเดิมลงไปหลายเท่าตัวเลยครับผม และตัวของรถยนต์นี้เนี่ยจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้มากกว่าการทำอสังหาปล่อยเช่าอีก โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นใช่ไหม มันจึงไม่น่าแปลกเลยว่าทำไมราคาของหุ้นเทสลาเนี่ยมันจึงไม่ใช่หุ้นของบริษัทที่ขายรถยนต์อีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นหุ้นของบริษัทที่จะมา disrupt วงการการขนส่งทั้งหมดเลยครับ และข้อที่ 2 ก็คือปี 2021 จะเป็นปีแห่ง Satellite Internet หรือคืออินเทอร์เน็ตจากดาวเทียมนั่นเองครับผม หรือคือ Starlink ของบริษัท SpaceX ของเขานั่นแหละครับ ซึ่งในช่วงล็อกดาวน์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยทางของบริษัท SpaceX ก็ได้ทำการส่งดาวเทียมขึ้นไปประมาณเดือนละ 60 ดวงครับผม ตอนนี้เนี่ยส่งขึ้นมาได้ประมาณ 1,000 ดวงแล้ว และตั้งเป้าว่าจะส่งขึ้นไปมากถึง 12,000 ดวง ซึ่งมากกว่าจำนวนของดาวเทียมทั้งหมดในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยมารวมกันซะอีกครับ และเขาบอกว่าในปี 2021 นี้เนี่ยเขาจะสามารถเปิดให้บริการอินเทอร์เน็ตจากดาวเทียมของ Starlink ได้ ครอบคลุมการให้บริการทั้งโลกครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็มีเวอร์ชัน beta อยู่นะครับ ซึ่งเขาเปิดให้บริการสำหรับคนที่อยู่ใน USA 34 รัฐ แล้วก็ในแคนาดาครับผม ซึ่งตอนนี้อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ความเร็ว 50-150 เมกครับ ราคาก็แพงหน่อยตอนนี้ 99 ดอลลาร์ แต่ว่าอินเทอร์เน็ตจากดาวเทียมนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้จากที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปต่อ Wi-Fi router หรือไม่จำเป็นต้องใช้สัญญาณจากโทรศัพท์มือถืออีกต่อไป ต่อให้เราอยู่บนเรือ อยู่บนเครื่องบิน อยู่ในป่า อยู่ที่ไหนของโลก สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ทั้งหมดครับ และไอตัวอินเทอร์เน็ตจากดาวเทียมนี้เนี่ยจะทำให้ที่ที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ยากหรือมีราคาที่สูงเนี่ยสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ซึ่งอินเทอร์เน็ตของ Starlink เนี่ยจะมา disrupt วงการ telecom หรือวงการที่เป็นอินเทอร์เน็ตทั้งหลายนะครับ พวก AIS dtac อะไรพวกนี้เนี่ย disrupt หมดเลย แล้วก็ disrupt พร้อมกันทั้งโลกเลยครับ เพราะว่าตอนนี้แม้ว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตมันอาจจะยังสู้เน็ตบ้านไม่ได้ แต่เขาคาดการณ์ว่าในอนาคตเนี่ยจะสามารถเพิ่มความเร็วเน็ตได้ไปถึงหลักกิกะบิตเลยครับผม และ latency หรือความหน่วงของมันเนี่ยจะต่ำมากๆ เพราะว่าปกติเวลาสัญญาณมันส่งผ่านเส้นใยแก้วนำแสงใช่ไหมครับ แสงเนี่ยมันวิ่งผ่านตัวของไฟเบอร์ ตัวที่เป็นเส้นใยแก้ว ซึ่งแสงมันเดินทางช้าครับผม ในตัวกลางที่เป็นใยแก้วแบบนั้น แต่ถ้าเกิดแสงหรือตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเดินทางผ่านห้วงอวกาศ โดยไม่มีอะไรมาเป็นตัวกลางบังตัวมันเนี่ย มันจะทำให้ความหน่วงหรือ latency เนี่ยต่ำมากๆเลยครับ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าตัวของธุรกิจ Starlink เนี่ยจึงมีมูลค่าที่สูงมากๆครับผม และอีลอน มัสก์เขาก็บอกว่าถ้าเกิดเขาจะเอาบริษัทไหนเข้า IPO ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ตัวของบริษัท SpaceX ที่เขาทำการส่ง Starlink เนี่ยก็คาดว่าจะเป็นบริษัทถัดไปครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางออสเตรเลียแล้วก็เยอรมนีเนี่ยก็ได้ทำการ approve อนุมัติในส่วนของบริการของ Starlink แล้วครับผม และคาดว่าในอนาคตเนี่ยอีกหลาย ๆ ประเทศก็จะทำการอนุมัติให้กับตัวของ Starlink ด้วยเช่นกัน และข้อที่ 3 ในปี 2021 จะเป็นปีที่เรากลับไปดวงจันทร์ครับผม จริงๆ เนี่ยมนุษย์เคยไปดวงจันทร์มาแล้วแต่ในช่วง 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแทบไม่ได้จะทำอะไรกับดวงจันทร์เลยครับ เพราะเราไม่ได้เห็นว่ามันมีประโยชน์อะไร แต่ว่าในเดือนมกราที่จะถึงปีนี้เนี่ยอีลอน มัสก์เขามีแผนจะส่งรถ buggy ไปแข่งกันบนดวงจันทร์ครับผม คือหลังจากที่อีลอนเนี่ยเขาได้ส่งรถยนต์เทสลาขึ้นไปโคจรรอบโลกแล้วใช่ไหมคราวนี้เขาจะส่งรถบังคับวิทยุเนี่ยไปวิ่งแข่งบนดวงจันทร์ครับ <laughs> ซึ่งจริงๆเนี่ยประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นคือนี่มันคือจุดเริ่มต้นของการวาง infrastructure วางโครงสร้างพื้นฐานของการ space colonization ครับผมหรือคือการไปตั้งถิ่นฐานที่ดาวดวงอื่นนั่นเอง การที่จะเอารถบังคับวิทยุไปวิ่งเล่นบนดวงจันทร์ได้เนี่ย มันต้องมีการส่งอุปกรณ์ของอีกบริษัทหนึ่งไปครับผมของบริษัท Intuitive Machine ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมโดรนที่อยู่บนดาวดวงอื่นครับ และทาง NASA ก็มีโครงการ CLPS หรือคือ Commercial Lunar Payload System หรือคือการที่เราจะส่งของไปบนดวงจันทร์ได้แบบ Commercial เป็นแบบการพาณิชย์เลยครับผม ใครมีตังค์เยอะหน่อยก็ส่งของไปดวงจันทร์ได้ ไปสร้างฐานบนดวงจันทร์เลย ซึ่งเขาเชื่อว่าทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของ space colonization หรือก็คือการบุกเบิกการตั้งถิ่นฐานบนดาวดวงอื่นครับผม เพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นเป็นเสมือนกับจุดแวะพักสำหรับในการเดินทางไปยังดาวอื่นหรือไปดาวอังคาร และในปี 2024 อีลอน มัสก์เขาก็มีแผนที่จะไปดาวอังคารครับผม ซึ่งเหตุผลที่เราต้องไปดาวดวงอื่นเนี่ยก็เพราะว่าในส่วนของทรัพยากรบนโลกเนี่ยมันแทบมีไม่พอแล้วจำนวนคนเนี่ยมันเยอะเกินไป และอย่างที่สตีเฟนฮาวกินเนี่ยหรือคือคนที่ฉลาดที่สุดในยุคปัจจุบันเนี่ยที่เพิ่งเสียชีวิตไปเนี่ยเขาก็ได้ทำการทำนายว่าในอีก100 ปีถ้าเกิดมนุษย์ไม่สามารถไปที่ดาวดวงอื่นได้เนี่ยจะเผชิญกับการสูญพันธุ์ครับผม เพราะฉะนั้นทางรอดเดียวของมนุษย์เนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องเป็น multiplanetary species หรือก็คือเป็นสายพันธุ์ที่มีชีวิตอยู่ในหลายดวงดาวครับผม ซึ่งการเดินทางทั้งหมดนี้จะเริ่มต้นขึ้นในปี 2021 ครับ และอย่างที่ 4 ในปี 2021 จะเป็นปีแห่ง Solar Power ครับผม หรือก็คือพลังงานจากแสงอาทิตย์นั่นเอง เพราะว่าเขาเชื่อว่าในปี 2021 เนี่ยเขาจะสามารถทำให้ราคาของไฟฟ้าที่มาจากโซลาร์เซลล์เนี่ยถูกกว่าไฟฟ้าที่มาจากน้ำมัน หรือว่าถ่านหินพวกที่เป็นก๊าซหรือ fossil fuel พวกนี้ได้ ซึ่งถ้าเกิดราคาของไฟฟ้าที่มาจากโซลาร์เซลล์เนี่ยมันถูกกว่าการใช้ fossil fuel แล้วเนี่ยมันจะทำให้อุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์เนี่ยเติบโตอย่างมหาศาลครับผมคนจะหันมาใช้โซลาร์เซลล์มากขึ้น และที่สำคัญเนี่ยบริษัทเทสลาของเขาเนี่ยก็มีการผลิตแล้วก็จำหน่ายทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่อยู่แล้ว โดยทางอีลอน มัสก์เขาเชื่อว่าธุรกิจในส่วนของ solar energy เนี่ยจะสามารถเติบโตได้จนมาเทียบเท่ากับธุรกิจของรถยนต์ไฟฟ้าของบริษัทเทสลาที่มีอยู่ตอนนี้เลยครับ ซึ่งแน่นอนบริษัทเทสลาเนี่ยเขาไม่ได้ขายแค่แบตเตอรี่กับตัวของโซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับ แต่เขาสร้าง virtual power plant หรือก็คือเป็นโรงไฟฟ้าเสมือนครับผมถ้าแปลเป็นไทย ซึ่งเขาจะทำให้บ้านทุกๆบ้านเนี่ยติดแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มีตัวของแบตเตอรี่เนี่ยเก็บสะสมพลังงานไว้อยู่ในบ้าน และจะทำให้บ้านเหล่านี้เนี่ยมาเชื่อมโยงกันเป็น network กลายเป็นเสมือนกับโรงไฟฟ้าแบบเสมือนขึ้นมาครับผม จะทำให้ทุกบ้านเนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าเองได้และขายพลังงานกลับคืนสู่ระบบได้ครับผม ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้เริ่มโปรเจกต์ virtual power plant เนี่ยในออสเตรเลีย แล้วก็ในอเมริกาบางส่วนแล้วครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทุกธุรกิจของตัว Tesla เนี่ยเขาไม่ได้ขายแค่ตัว Product ครับผม ไม่ได้ขายแค่รถยนต์แล้วก็ตัวของโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่ แต่เขาเนี่ยทำให้คนที่ซื้อของเขาไปเนี่ยสามารถหารายได้จากสินค้าตัวนั้นได้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่แปลกเลยว่าทำไมราคาของหุ้นเทสลาเนี่ยมันถึงได้พุ่งสูงขึ้นขนาดนั้น เพราะว่ามันไม่ใช่บริษัทรถยนต์อีกต่อไปแล้วครับผม มันเป็นบริษัทที่จะมา disrupt วงการการขนส่งทั้งหมด เป็นบริษัทที่จะมา disrupt วงการพลังงานทั้งหมดครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับวันนี้สำหรับใครที่ชอบใจคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์กด subscribe เอาไว้ได้ หรือสามารถคอมเมนต์บอกผมได้ผมจะได้ทำคอนเทนต์แนวนี้ออกมาอีกสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ เย้